นี่ไปไหนกันนะ
ฮะ
ไปไหนกัน
อ้าวก็เขานอ
เขานอก
เขาบอกเขานอที่หมายคนขับรถรีบๆนี่เด็ก หาย อะไรวะ มึงดูคนขับรถกูกะจะบอกว่ามึงรู้ไหมไอ้คนขับรถจะซื้อจะแดกยาแก้เมา
มาทีมงานทุกของเราพร้อมแล้วนะครับเราก็เดินทางไปสู่ นี่ครับเขาหน่อจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางของเรานะครับ ด้านหน้าก็มีป้ายบอกชัดเจนนะครับถ้าสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมกับทีมงานมานะครับก็เป็นวันธรรมดานะครับไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คนจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเพชรคาร์เซ็นเตอร์มาตามติดสถานการณ์ลิงวานรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูว่าข้างในอ่ะมีลิงหรือเปล่านะคะ นี่ก็มาเห็นบรรยากาศตรงนี้หรือเปล่าที่เขาเจอลิงกันตัวใหญ่กันอ่ะอ่าเดี๋ยวถ้าเจอนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปฝากกันเลยนะคะ ฝากลูกค้าติดตามเพจเพชรคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะ วันนี้พาไปเที่ยวดูลิงแล้วนะคะมาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ลิงตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มากค่ะ
บริเวณด้านหน้าเขาหน่อนะครับก็จะมีที่นั่งนะครับไว้ให้พักผ่อนร่มรื่นนะครับ จะแวะถ่ายรูปกันหรือว่าจะเซลฟี่พักผ่อนหย่อนใจนั่งรับประทานอาหารก็จะบริเวณนี้รับประทานได้เลยครับ มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับก็ถือว่าปรับปรุงสถานที่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะครับด้านในครับผมพาไปชมด้านในกัน นี่ครับด้านนี้นะครับก็จะมีกล้องไว้ส่องนะครับดูลิงบนยอดเขานะครับซึ่งมุมนี้ถ้าจากที่สอบถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้นะครับก็เขาบอกว่าลิงจะออกมาประมาณช่วงห้าโมงกว่าๆนะครับประมาณห้าโมงนะครับ ก็ถ้าใครสนใจจะเข้ามาดูลิงก็ให้มา จับจองสถานที่ครับเอาไว้นั่งดูลิงนะครับ ก็มีกล้องนะครับเป็นกล้องหยอดเหรียญไว้ให้ เพราะผมมานี่ก็ประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงก็จะไม่มีค่อยมีลิงเท่าไหร่นะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาปกตินะครับ จันทร์ถึงศุกร์คนจะไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็มาก็เผื่อเวลานิดนึงครับ อยากจะมาดูลิงก็ให้มาตอนใกล้ๆเวลาตอนเย็นนะครับ ร้านค้าแถวๆนี้ก็มีเยอะมากมายหลายร้านนะครับ บางร้านก็มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ คนที่มาเที่ยวไว้นั่งพักผ่อน นั่งรับประทานอาหารแล้วก็ดูลิงชมธรรมชาติรอบๆเขาหน่อนะครับ ลงเม็ดแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปด้านในดีกว่านะครับ เดี๋ยวพาทีมงานไปให้อาหารลิงกันบริเวณหน้าวัดกันครับ
เดี๋ยวจะถ่าย อยู่เฉยอยู่เฉย
เดี๋ยวดิมดกัด
เราจะพาไปดูลิงที่เขาหนอนะคะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาดูพญาวานรกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเส้นทางเนี่ยจะสูงขนาดไหน เดี๋ยวจะไปปีนเขาให้ดูนะคะ
สำหรับรถคู่ใจของวันนี้เลยนะครับ ที่ผมกับทีมงานพามานะครับ ก็เป็น Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง อุ้ยผมบอกเลยว่านั่งสบายมากครับ มีคนขับขับให้นั่งสุดยอดเลยฮะ อ่าอย่าให้ทีมงานให้อาหารลิงก่อนนะครับ ซื้อมาเยอะเลยครับอาหารลิง เมื่อกี้ก็ให้ไปข้างในอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวก็ขยับออกมาข้างนอกด้านนอกนะครับ จะมีอีกฝูงหนึ่งครับ แบ่งปันให้ทั่วถึงกันครับ จะได้อิ่มหนำสำราญกันนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่เขาหนอนะครับ ก็แนะนำครับมาวันปกติอ่าคนจะไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าอยากจะดูดูลิงบนยอดเขาหรือฝูงค้างคาวก็แนะนำให้มาตอนช่วงเย็นนะครับ ถึงนี่ประมาณเย็นนะครับ จะได้เห็นฝูงค้างคาว แล้วก็ได้ดูลิงบนยอดเขาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้อาหารลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีมงานก็รู้สึกหิวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันด้านหน้าเขาหน่อกันนะครับ ร้านค้าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับ จะมีหลายร้านมากครับ ร้านส้มตำร้านไก่ย่าง หรืออยากจะถ่ายรูปเซลฟี่ ก็มีมุมให้ถ่ายอยู่นะครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆนะผมว่าอากาศจะไม่ค่อยร้อนนะครับ อันนี้เรามาถึงกันเที่ยงเลยนะครับ อ่ะไปดูแล้วมี
ร้านไม่ใช่เหรอ
อ่ามีตุ๊กตาลิ้นโหไก่ย่างน่ากินมากเลยฮะ โอ้นี่ครับไก่ย่างร้อนๆเลยครับ ย่างสดใหม่ๆสีสันน่ากินมากเลย อ่าช่วงรับประทานอาหารเราก็ไม่ได้ถ่ายมาครับเพราะต่างคนก็ต่าง จงจงจงอะไรหิวมากนะครับอ่าเดินทางกลับครับกับ Isuzu Mu X คันนี้นะครับโอ้โหฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้รถเจ็ดที่นั่งพาครอบครัวไปเที่ยวไปกันได้หลายคน คันนี้ผมว่าเหมาะสุดๆครับไปแล้วนะครับเขาหน่อที่รักกับรถคู่ใจ